ฉันปนู
เออปั้นหนึงเนาะ
เบิ่งพอกิน
เออ มา
ไม่ไม่ อีหิวเลยเนาะ
เออ มาอีกตัวอย่าง
ประตูมีเงินมีหยังก็ผูกใจแล้ว
เออเบิ่งสิเบิ่งสิเอาเงินใช้ก่อนนี่ มันต้อง
มันต้องคำคูณ
คำคูณ
จบมืองามยามดีแล้วมื้อนี้
เงินก็เงินนี้เงินก็
โอ้ใบซาวบ่มีเนาะข่อยก็ได้
บ่มีเงินเนี่ยกินเลย มันจะคอเงินบาลาอยู่นี่ต่อไปสอยอยู่
โอ้
ลูกก็บ่มีคือกันได้เงินก็ได้
ใส่นั่นนะ
นี่ใส่สามพันนี่
เงินห้าพันกีบ ใส่ห้าพันนะ
เอา ซาวเด้ซาวมันต้องซาว
เศร้าหน้าเศร้าหลัง
เออ
ซาวหน้าซาวหลัง
เออ ใส่ในใส่ใน
เออมื้อเช้านี่ยามเบิ่งเด้อ
โดย
เออ
ยามเบิ่ง
เออว่าสิมานบ่เด้อ
โดย <laughs>
<laughs> เออมันสิเทเช้า
เทคานมันน่ะเทคาน
ไม่ไม่ไม่แบบที่ ว้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้คือต่างแต่เด้บาดนี้คือมีเสียงตู้เสียงเพลงบาดนี้เนาะสมว่ามื้องามยามดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีงานแต่งงานดองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะผ่านทางก็มาก็ป้าโตถือว่าพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีมื้อเก้าค่ำบ่
มื้อแฮมเก้าค่ำ
แฮมเก้าค่ำเดือนสามเดือนสี่
เดือนเดือนสี่
เดือนสี่ลาว
เดือนสี่ลาว แต่ว่าเป็นเดือนสามฮะ
อ่าเดือน เดือนสามสกลบ่
มาปฏิทินนี่แหละ
ปฏิทิน <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย
มาแต่เช้าแน่มื้อนี้เนาะ
มาแต่เช้าได้มื้อนี้มาแบบว่าได้กินข้าวกินน้ำได้ตื่นนอนมาอาด่วนนอนได้มื้อนี้น่ะ <laughs> เพื่อเขามาฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้พูดแหละอันนี้สร้างมาก่อนเนาะ เออบ่ใส่ก็ลืมซื้อน้ำเข้ามาเนาะ เออน้ำมีอยู่น่ะตู้ช่วยเออเดี๋ยวเขามารอบหน้าก่อนก็ได้ โอ้ลืมไปดีเด้ น้ำในแล้วเนาะ บ่ได้สั่งอันนี้อันนี้ซื้อผัก ผักสามหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักเพราะว่าตู้ช่วยลวกกิน เออ เที่ยวก็มีพุ่นแต่ว่าเฮาแกะออกข้างในก็ได้ยังงามคือเก่า
หนึ่งเนาะ
ไม่ลวกจ้ำแจ่ว แล้วก็ซื้อปลานิลพี่น้องเอ้ยเนาะโตบักใหญ่เลยพู้น นี่พวกนี้
ต้มสดเนาะ
<laughs> เออยังสดๆอยู่ยัง
ต้มก้อยก็ได้
เออไว้มาสู่สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้เปลี่ยนเมนูมื้อนี้ว่าจะเอามาหุงหน่อยก็ได้เอาอัน
ไปทั่วเนาะ
หมกถั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตามเองบ่มื้อนี้กะ
กะคือว่าได้เนาะ <laughs> เจ้าอยากค่อยติแซ่บอยู่บ่ค่อยตามมาฮะ
แซ่บอยู่เด้ แซ่บเด้
แซ่บบ่
เออแซ่บเนาะ
ติดจะได้สิได้ข่อยบ่อยากตามจะกินนะ ตามแต่ติดใจด้วย อันนี้ก็เป็นช้อนไส้พี่น้องเอ้ยเนาะติ๊บข้าวน้อย เป็นสิริมงคลที่ว่าต้องต้องมีน่ะต้องใส่น่ะตัวนี้เนาะ
แม่น
อืม
เป็นเรื่องเป็นทาน
อ่าคิดว่าสิซื้อชิ้นหมูน่ะก็ได้ว่าเปลี่ยนเมนูก่อนมื้อใหม่ก่อนว่าซั่นเดี๋ยวซื้อปลาก่อนมื้อนี้เนาะ ไว้เนาะ เต็มพวงมือมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
พวงเลยเนาะ
<laughs> ฮ่าเถอะ สบายดีบ่ตัว
โอ้ได้อยู่
มาแต่ใช้คือแพรเขียนแอวคักแท้อันนี้
พอไปช่วยดอง
โอ้บ่ต้องเปลี่ยนแพรใหม่แล้วก็สิเอามาเขียนแอวแบบสิ
ต้องไปตะโลเนาะ
เออ มันบ่คือแพรนี่
พ่อพ่อมีเขียน
<laughs> โอ้ยเนาะ
แพ้ลูกแพ้ลูกซื้อมาให้พ่อนั่น
นี่ได้
โดย
ให้ซื้อมาให้อยู่แต่ว่ามันแพรบ่ต้องเอาแพรตะโลเลยบัดนี้เด้อ
มันข้อข้อวะ
มันจังคือ
อืม
บ่ผู้เฒ่ามันต้องแพรตะโลเนาะ
อ๋อ
แพรแพรแพรตะโลแบบน่ะ
อืม
แพรแบบนี้มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็
โดย
เออมันก็นั่นอยู่
เออ
เอ
ตัวนี้เปตัวนี้เฮาเวลาเฮาใส่อาบน้ำอาบ
อ อืม
พอมา
ใน
อืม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 
บอกอันพอดองช่องดองมันนี่ฮะ
อืมอืมอืม
สองดอก
เออ
มาแต่งานดองบ่
โดยไปไปช่วยช่วยช่วยเพื่อน
อื
แล้วก็กินกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วขอเมื่อ
ม โดย งานรองได้บ่มื้อนี้
เออช่องช่องงานเลยมันนี่ฮะ
สองงานเลย
โดย
นี่ลูกซื้อได้กินมา
โอ้ย
อันนี้
เหลือ
อ่าหมักทั่วหมักทั่ว หลายกำเติบนะหัวสิง มีหัวสิงไข่อ่ามีข่ามีหมกนาวอยู่นี่เด้อ
โดยโดย
หมักทั่ว อันนี้ปลานิ่นตัวนี้ ไอ้สร้างผู้สร้างเพิ่น
เออให้ไปสั่ง
สีร้อยสีสีก้อยสีก้าบก็เอ้ยสีสีก้อยสีลาบก็ได้แต่
โดย
นี่ผักมาดวกจำแจ้วตัวนี้
โดยโดย
อันนี้เรียกตะปูอันนี้ เรียกตะปูแปดกับตะปูสิบเอ้ยตะปูแปดกับตะปูอันตะปูหกนี่เอาไว้ตอกอันนั้นนะ อ่าเดี๋ยวเขาจังจังว่ากันไหมว่าช่างมันมาว่าเออเอาเอาแบบใดแบบใดเขาก็จังเอาไหม ใช้อันว่าอันนั้นน่ะสอนอัน ไผ่นะ
เอา
นี่บ่
ใบนั่นเด้อ
เอา
อ่าคุยกันนะ
เอาพอ
เตรียมไว้แล้วบ่เบิดแล้วบ่ประตู
เออเตรียมไว้แล้ว
อืมติบข้าวน้อยคักแท้นี่แน่ เนาะ ฮะ บ่ต้องถามลูกเอ้ยบ่ตู้ แล้วแต่อันบ้านบ่ตู้น่ะเฮ็ดแบบใด
ที่ประเภท
พอพอ
เฮ็ด
พอ
นี้ประตูเฮ็ดบ่ได้
ประเพณีบ่ตู้บ้านเมืองบ่ตู้เฮ็ดแบบใด
พอพอก็บ่บ่เคยอย่างนี้มีแต่เขาผูก
อืม
ใส่ก็ดีคือกัน
ที่นี่เลยเออ
ก็ใส่ก็ก็ใส่ก็
ใช่จะข่าวใส่ไปที่นี่
อ่าเอาข้าวใส่โอ้โหทุกข้าวบ่มีข้าวคือบ่ได้เด้เนาะ
เออเออเอา
อ่า
มีข้าวต้องมีข้าวแล้ว
เออ ใส่ปนู
เฮ็ดปั้นหนึงเนาะ
เบิ่งพอสิ
เออ มา
ไม่ไม่ อีหีเลยเนาะ
เออ มาอีกตัวอย่าง
ประตูมีเงินมีหยังก็ถูกใจแล้ว
เออเบิ่งสิเบิ่งสิเอาเงินใช้ก่อนนี่ มันต้อง
มันต้องคำคูณ
คำคูณ
จบมืองามยามดีแล้วมื้อนี้
เงินก็ว่าเงินมีเงินก็มี
โอ้ใบซาวบ่มีเนาะข่อยก็ได้
บ่มีเงินเนี่ยกินเลย มันจะขอเงินบาลาอยู่นี่สอบไปสอนอยู่
ลูกก็บ่มีคือกันได้เงินก็ได้
ใส่นั่นนะฮะ
นี่ใส่สามพันนี่
ห้าพันกีบ ใส่ห้าพันนะ
เอา ซาวเด้ซาวมันต้องซาว
เศร้าหน้าเศร้าหลัง
เออ
ซาวหน้าซาวดัง
เออ ใส่ในใส่ใน
เออมื้อเช้านี่ยามเบิ่งเด้อ
โดย
เออ
ยามเบิ่ง
เออว่าสิมานบ่เด้อ
โดย <laughs>
<laughs> เออ ใช่แล้วว่าเข้าน่ะ
ใช่แล้ว
นี่เออคำคูณอยู่ดีมีแฮง นี่มี อ่า อ่าใบคูณ ยอดกล้วยใบอ้อยเนาะ
โดย
อ่าคูณใบยอนี่ครบพี่น้องเอ้ยเนาะ และเสาเอกเสาโทครับบ่ได้มีแต่เสาเอกเนาะ
ใส่ใส่เลยไฟมันตีกูว่าไปยัง ฮะบางพอโทรไปก็ติดเครื่อง
อืม
เพราะว่ามา
ใช้น้องจะพ่นไปไหน
ต้องเป็นคนไป
ไปน้ำสร้างบ่
ว่าไปหาเบิ่ง ตุกอ
ฮะ
ตุกอกอไก่
อ๋อ
มันก็อึ
เออเออเออ
ตัว
คือว่ามาทางนี้ก็ได้แล้วประตูเอ้ยเพราะว่ามันน้ำมันแล้ว
โดยโดยพอแล้วเออพอแล้ว
บ่เออบ่ต้องบ่ต้องหาคนในประตู
โดยโดยบ่ปัญหา
เพราะว่าเพราะว่าลูกเลยซื้อได้อยู่ในกินก็มีแต่เฮาเองซื่อๆเด้
เอออันนี้มีแต่ว่าผักผักผักปลูกเองนะ
เออ
ลูกหลานเองหัน
หลานมาซอย
เออตัว
เพราะว่าเฮามันก็บ่ได้หลายหลายหยังเด้เฮา
เออ โดย แต่ว่าว่ามีหยังก็เขาก็ช่วยในในบ้านนี่นะมันกินหยังเขาก็ช่วย
เออ เออ เพราะว่าเพราะว่าสาวเฮาก็มันบ่ได้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าจะเฮาห้องหรือคำช่วยปั๊บปั๊บเลย เออ
อ่าไปไปไปเบิ่งโอ้ยเพิ่นน้องสายฝนเพิ่น
พอเลยมา
มากนะอ๋อประตูบ่มากนะ
เออพอเลยมา เออเลยพอปลูกแหละ
ให้ช่างเพิ่นมาแล้วก็ เอาเอาเครื่องเอาไว้นั่นน่ะ โอ้ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามางออกมันก็มันงามเนาะ โอ้แต่มันโอ้มันก็ซื่นอยู่เด้เนาะ
โดย นั่นแหละมันสั่ง
ตัวนี้คือใกล้กันแท้เอามาเอามาปลูกกันบ่ได้ตัวนี้
ว่านว่านนี้บอก
มันใกล้กันโพดนี่ประตู
บ่บ่บ่ไกลแล้ว
ฮะ
บ่ไกลแล้วเขาว่ามะม่วงอันนี้เขาว่ามันบ่ใหญ่เขาว่ามันบ่สูงเขาว่า
พูดพูดพูดหาง่ายง่ายไปพูดประตู ง่ายง่ายไปแคบทางพูด
เขาว่าพอดีแหละเขาว่าสำนี้เขาว่า
บ่มันใกล้ใกล้โพดประตู
ไกลโพดบ่
เออใกล้ใกล้
เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังเอาไปปลูกฝั่งนั่นต่ออีก
เออเจมุม
นั่นแหละพอมาเลยสั่งซีว่าเนี่ย อ่อนเด้
มันฮ้อนนะ
ดีครับ
เออ
พอมา
อันนี้มะม่วงเขียวใหญ่เดี๋ยวนี้
โดยเด้เด้มาสามหน่วยเลย
มันมีเด้อเนาะ เออๆๆ
ชี้นี่
อะไรประตูเห็นรถอะไร
<laughs>
อ๋อง่ายไหมใกล้โพด
ไปเลยเฮาจะง่ายไหมบ่ได้ อ่า โดย
พอมากว่าอย่างเจ้าสักที
เออ
ว่าก็แบบนึง
นี่ก็คักเข้มเนาะโอ้ ขาได้นี่
เอาสร้าง
บ่ขาบ่
อืม
สร้างเพิ่นก็มาแล้วเนาะ
สร้างมันก็มาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้บ่ใหม่ประตู
เอาตาเรียกตาเรียก
น้องไอ้ฝนไปเอานะ
อะไรพวกตา ไม่ตาไม่ที่กันนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ต้นไม้หลายดีนี่เนาะ <laughs> เออ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้างเพิ่นกำลังเอาเอาไม้เอาตอกมา ไว้เฮ็ดค้ำใจเนาะ อืม โดยสบายดีทางบ่ล่ะเนาะ โอ้บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเลยเนาะ
โอ้โดยโดย
เป็นไรภารกิจตามหาน้องเบย ฮะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เนาะแต่
โอ้ยเนาะ
แต่คือคือเว้าอะไรเนาะคืออย่างเว้าอะไรทางในบ้านทางนี้เพิ่นก็ บ่บ่รับแต่ก็
อ๋อ
น้องเพิ่นก็ตัดสินใจสิอยู่หั่นเนาะ
ก็ดีบ่
อืม
ก็เลยว่า
ได้แล้วบ่ที่ทางเพิ่นน่ะคือว่า
ได้แล้วได้แล้วครับ
ไปแล้ว
ซื้อแล้ว
ได้สิดำเนินซื้อมื้ออื่นนี่แหละ
อ่า
เพราะว่าทางอัน เจ้าของดินเพิ่นก็ยังบ่ว่างก็ยังนั่นเพราะมันหลายที่บ่ฮู้ว่ามันเลือกบ่ถูกเลยนะ
เอออยู่หม้องใดสิรู้แล้วเอาซื้ออยู่ไสหม้องใด
แต่ว่าสิเอาราคา ซื้ออยู่ในเมืองเลย
ในเมือง
อ่า
เออราคาเท่าใดดิน
ราคาหม้องอันที่สิบกว่าๆนี่แหละ
เออ
สิบกว่าล้านกีบ
สี่สิบกว่าล้าน
บ่สิบกว่าล้านนี่แหละ
เออนึกว่าสี่สิบกว่าล้าน <laughs> เออ
โอ้ โดยโดยก็คือว่า คือว่าตรงจุดนั้นแหละเพิ่นมักในจุดนั้นเขาก็ซื้อให้เพิ่นเลยมา
อื ม
ก็ถือว่า
พู้นแหล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อใดซื้อหยังก็สิเข้าไปยินดีนำน้องเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดยเอ้าจังไดก็อย่าเนาะแม่นความบ่แซ่น
เออ ทางน้องเพิ่นอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้
อยู่ในเรือนนี่แหละ
เอาอยู่อยู่เพิ่นมาพี่บ่มื้อนี้น่ะ
แม่นๆมาพี่แหละพี่แหละ
เออนอนนอนพี่บ่คืนนี้
อืม นอนที่ใด
เออ
พาเพิ่นมาอยู่นำตู้โจ้ยอืม
อืมมาหาตู้โจยแล้วก็มาย่อเสาซอย
เพิ่นอยากเออเพิ่นอยากมาหามันมาแสดงความอันย่อเสาซอยแล้วก็มาแสดงความยินดีนำตู้โจ้ยมื้อนี้นะ
อ๋อโดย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 
เพิ่นก็ว่าอยากมาก็เลยว่าเอ้า
เอาเนาะจะได้พบพ่อทั้งน้องเบยเพิ่นแล้วซั่นเนาะ
โดยโดยโดยเอ้าไปแม่นๆให้ว่าแซ่นไปเบิ่งน้องเพิ่นจักหน่อย
เออเพราะว่า ก็ติดตามเบิ่งในคลิปอยู่เนาะทั้งช่วงหนึ่งที่ว่าตามหาน้องเพิ่นนั่นก็ได้
โดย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  เออ คือคือในส่วนที่เพิ่นหาไปเพิ่นหายไปก็เกี่ยวกับอันอ่าความเชื่อของเขาแหละเนาะมันมีพ่อเพิ่นที่ว่า
<laughs> เออ
อันบ่ได้ทำพิธีเวลาหลังจากอันเสียชีวิตแล้วก็ได้เอาไปเผาซื่อๆบ่มีพระมีหยังหั้นนะแต่พ่อเพิ่นยังอยู่ในจุดนั้นแล้วเขาก็ได้ทำพิธีครอบบอกแล้วเมื่อวานนี่นะ
อื ม
แล้วก็ให้น้องเพิ่นบ่ต้องห่วงว่าบ่ต้องห่วงน้องเพิ่นนี่หยังประมาณนี้นะเออ
อ๋อ
นะเฮาก็เฮ็ดที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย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 
ก็เลยว่าอยากให้น้องเพิ่นอยู่สบายบ่ต้องไปรบกวนมาหยังหั้นนะมีแต่ว่าให้สบายใจได้เลย
อ๋อ เฮาก็ขอบอกเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่นก็ได้เอาอาหารเอาหยังไป
อื ม
จุดธูปแล้วก็บอกในจุดที่เพิ่นนั่น
โดย อ่า
สิ้นลมอะนะ
เอามื้อนี้ก็เบิ่งนำกันได้ว่าหลายเนาะ
โดยโดยดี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 
อ่าย่อสาวเฮือนทั้งลุงโจยเพิ่นมื้อนี้ก็เนาะ
เออแม่นก็เพิ่นก็โทรมาว่าบ่ให้ปะ
อื
ทางลุงจุ้ยหั้นแหละ
มโดยโดย
ว่าโอ้จังได๋ก็อย่าปะเด้อเพิ่นว่าก็เลยว่ามาแหล้วเนาะ
<laughs> เนาะก็ขอบใจทั้งแม่เพิ่นหลายๆเนาะ
โดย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 
ที่ว่าเบิ่งแยงกันหั้นนะ
แม่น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 ว่าบ่ให้ปะลุงจุ้ยเด้อว่าโอ้เขาบ่ได้ปะแล้วทุกๆครั้งก็มาคือเก่าแหละภารกิจของวาระก็ยังบ่แล้วอยู่นี่สิเฮ็ดประตูอีกสองสาม
อ่าโดยโดย อ่าเฮาก็แล่นไป ทางนั้นทางนี้แน่เนาะ
มื้อเนาะ
อ่า
ก็สิพาเอาเวยมาเฮ็ดประตูนี่แหละ
ช่วยกันไปเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น
อ่าใช้ทางน้องเพิ่นเด้คำว่า
แล้วก็ ภารกิจของวาระกับมื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดเรือนอีก
อ๋อ
อยู่ทางอัน โนนยางเมืองชลบุรีพู้น
โอ
อืมพอต้องเฮ็ดเรือนหลังนั้นให้มันแล้วก่อน
้ โดยโดยโดยเฮือนเฮ็ดเฮ็ดแบบใดเฮือนดินคือกันบ่
พอเฮาต้องไป เรือนไม้เรือนไม้
อ๋อเฮือนไม้แบบนี้เนาะ
โดยแต่ภารกิจต่อไปก็สิเฮ็ดเรือนให้เอาเวย
อ๋อ
โดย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 เนาะ
เอาเอาดีใจนำดีใจทั้งมีงบเข้ามาแล้ว
เอาจังได๋ก็ <laughs> มีอยู่มีมีมีอยู่มีอยู่มีอยู่
ให้เฮือนนะ เอาดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆเนาะ
โดยโดย
อ่าเอาผู้ใดทางมาแชร์กันมีแต่สิ
เอาพี่น้องเอ้ย
อ่าถ้ามีโอกาสก็สิเข้าไปยินดีนำน้องเพิ่นพี่น้องเนาะถ้าว่ามีงบมีหยังช่วยหยังน้องเพิ่นได้ก็ดีใจนำทางน้องเบยเพิ่นเนาะ
โดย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  เอาขอบใจทางว่าแสนเด้อ
โดย <laughs> โดยโดยใช้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนบาดนี้เนาะ
เออไปไปเบิ่ง
โดย
เรือน อ่ะ
สบายดีน้องสายฝน
โดยสบายดี
โดยโอ้ยเนาะอากาศหนาวมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ่ามื้องามยามดีได้มื้อนี้พี่น้องไอ้สิย่อเฮือนย่อชานของทาง
เสาเก้าลักลัก
น้องสายฝนเนาะ
ลักเก้าเนาะ
เอ่อ เก้าฮอดเวลาก็ผู้ใดเก้าโมงพุ่นแหละ เออเก้าโมงเก้านาที เออมีแต่เฮากะเกียบเสาไว้ไว้เนาะ เออ อืมนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเทเสาไว้อย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ
คักเนาะเก้าเสากำลังดีบ่
อืม ไอ้ผู้ดีงาม
แม่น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 คักแลคักแลดีใจนำเพิ่น
อ่า ผู้ดีงาม โดยโดยผู้ดีงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ระยะนี่ก็สิจักเดือนเฮ็ดแล้วว่าแสน
ก็ยังบ่ทันฮู้เด้อตัวนี้อิงตามทั้ง
โอ้ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นเฮากำหนดบ่ได้ว่าสิ
โอ้โดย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 
<laughs> แล้ว ตอนใดหั้นนะ
อืมอืม
อ่าติดตามเบิ่งเรื่อยๆนั่นแหละเนาะ
โดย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 
เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาค้อนมาตอกนี่ออกเนาะ ตอกต้องออกเฟืองหนึง
เด้อเด้อ
เพราะว่ามันสิ หัวค้อนอยู่พู เพราะว่า ตอกออกข้างหนึงเพราะว่าเราจะได้เอาย่อเสามาง่ายนะแล้วก็เอาย่อเสามาก็วางไปตำแหน่งตำแหน่งไว้แล้วก็ฮอดเวลาก็แม่นเอ่อเอาบ่ได้บาทนี่ฮะ เอาตอกแฟงนี่ออกเออตอกออกเลยเออ มันสิแตกเนาะมันสิแตกอ่ามันสิอ่าตอกตอกตอก
ไม่กูพาแตกนะตอกกันนี้นะ
เออ
เขาต้องเทเสาได้ตัวนี้
เออมันสิเทเสา
เทคานมันน่ะเทคานมัน
ไม่ไม่ไม่แบบที่ค้านตัวนี้นะ
เออไม่เทคานแตกแล้วแล้ว
อ่า ได้บ่
เอามาดีๆเด้อ เออถอดพวกอ่ะ
อ่า <laughs> อันนี้เอาเลย โอเค แล้วยังต่อใช้ขึ้นตัวนี้นะ ให้มันสิเข้ายากไง
ไม่ไม่ไม่ที่แตกไม่สุภาพ
ตอกออกเลยเออ ระวังหน้าแข้งเจ้าของได้เด้อ <laughs> พันผ้ามือเฮือนซ้ำเนาะ <laughs>
แตกแตกแตก
อ่า ได้บ่
เฮ้ยรอเฮ้ย
โอเค นะฮะโอ้โจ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 เออเออ แล้วก็ย่อไว้ข้างๆ ตองอีกเนาะถอยอีกก่อนอ่าตอง เออ โอเค เอาเอาสิถามสาวเขามาง่ายอะนะ
เออแม่แม่แม่
อืม โอเค เอาเออย่อย่อออกไว้ก่อนก็ได้
โอ้ยสั่ง
ออกไว้นอกเลยก็ได้เนาะ ก็เตรียมพี่น้องเนาะมีแนวสอดอยู่บ่ล่ะเสาเฮา มีตีนรถ จะก็สิตีนรถก็เจ้า
เป็นไม้เขา ข้างละสี่คนเนาะครับ
เชือกฮะ หากถ้าว่าเขาว่าง่ายดีนี่แม่นตีนตีนรถเห็นกับเจ้าน่ะ พุบเข้าไปรถนะ ยางรถอันว่าจักกันนะ ไม่สอดเข้าไปรถ เอาอยู่ในขั้นตอนเวลาการเกียมพอดีว่าน้องน้อง น้องเบยเพิ่นยังบ่ทันว่างพี่น้องเนาะเพิ่นยังคุยธุระอยู่ เดี๋ยวเฮาจังโอ้ลมกับน้องเพิ่นมาเลย อ่าเพิ่นคุยธุระแล้วก่อน บ่โทรเอาฉันเลยบ่น่ะเนาะ
เพิ่นสิแบกผู้เดียวเพิ่นไหน
<laughs> พลังหลายที่มื้อนี้เนาะ
สร้าง เออแบบแบบสิบ่ต้องสร้างสร้างเด้อ
เออ
ใช้คนเห็นเลย
ทางนั้นทางนั้นจะเพิ่นมาซอยเต็มที่
เออ
เนาะ
แม่นแม่น
อ๋อเล็กนี่ก็ใหญ่ได้บ่ล่ะนี่เห็นบ่
แม่นแม่นแม่น
นี่เล็กนี่
เออโอ้เล็กมาตรฐานได้ซั่น
ใหญ่คักก็ดีหมด เออมันบ่แม่นเล็กจอยเด้
แต่ว่าเล็กเล็กใหญ่นี่แต่ ขนาดเล็กนี่สุดยอดแต่แต่เขาญาติขนาดแบบเขาผสมปูนน่ะนะได้ได้ขนาดบ่หรือว่าแต่ว่าก็ดี
เออ ก็ได้อยู่
ได้ได้เนาะ
อืม
แต่ว่ามัน อันนี้ดีดีดีเลยเนาะ
ส่วนหลายปูนส่วนหลายเสาบ่ค่อยเขาบ่ค่อยมันบ่คือดินบล็อก
เออ
ดินบล็อกเขาเจ้าสิเฮ็ดจางๆแหน่หนึ่งแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเสานี่เขาเจ้าสิเฮ็ดเข้มอยู่
เออแม่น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  เออเข้ม
อ่า
พักอันชาติที่บ่ล่ะเคยสั่งเสาเนาะแถวแถว บางคนก็แบบว่าประหยัดงบประมาณนะอยากได้หลายนะอยากได้กำไรหลาย
ได้หลายเสา
เออ
เออ
แล้วบางคนก็เฮ็ดแบบคล้ายๆคืออยากโลภเฮาหั้นนะ
อาๆ
โลภบริโภคเนาะ
อันนี้เราก็บ่ฮู้นำเพิ่นเลย <laughs> ก็เฮ็ดดีก็ได้คันเฮ็ดดีก็ได้ดี
แม่น แม่นบ่มันมันมีมันบ่ได้ว่าพาดพิงถึงไผเนาะมันมีหลายเจ้าอะนะถ้าที่คือเสาเฮือนเฮาน่ะแยะมันเลยน่ะโอ้แบบเขาก็เคยสั่งมาน่ะ
เออ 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 แม่นๆๆ
แบบบ่บ่เกินแบบห้าปีหยังนี่เริ่มแตกผุออกเลยมันมันมันสมแบบใส่ปูนจางไป
เออ มันจาง
เออ
หลักๆนี่ก็คือว่าเสาที่เขาเจ้าต้องปูนมันต้องเข้ม
เออมันต้องเข้ม
อ่า มันต้องแบบปูนนั่นนะปูนแดงอันนั่นน่ะ
เออ แม่นๆคือเขาเว้าหั้นแหละบางคนน่ะมันแบบคล้ายๆแบบว่า ไอ้ฉลาดแบบจะได้กำไรหลายหั้นนะแม่นบ่ล่ะ
แม่นๆ
เออเราก็บ่ได้ว่าไผดอกเนาะแต่ว่าเขาเพิ่นดีก็ดีไปนะ
<laughs>
<laughs> เราเพราะว่ามันมันถูกของเรานะกว่าที่เว้าได้
แม่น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 
เนาะ
ก็
แม่นๆ
เอ่อ
อืมเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นเด้เนาะ ไม้ค้ำเนาะ
ไม้อันนั้น
อืม
โอ้ไม้ไม้อิหยังก็ไม้บิกบ่
ไม่บิดไม่บิดยูคา
เออ
กาย
ไม้นี่น่ะคันว่ามันร้อนน่ะแข็ง ไม้นี่น่ะ
เออตะปูบ่เข้าเลย พยายามมันจะเข้าไม่
ตะปูบ่เข้าเลยบ่
โดด
เออ ได้ค้ำไม้จ้ายบ่ช่าง
เจ้า
อืม
ทำไม่จ่ายแหละ
เอ้ยลมซ้ำเนาะ เออลมสิบ่กล้าตั้งไว้ตั้งไว้เด้เนาะ
พอแล้ว ตั้งไว้ตั้งไว้
<laughs>
<laughs> วันนี้ลม
พอพอเฮาไอ้อะไรวะแหละเราเทปูนทับแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
เออ
เราต้องได้รีดก่อนคืนก่อนบัดนี้
โด
เออ
ยๆๆๆ
ครับเดี๋ยวนะ
อืม
ได้แบบได้ ได้เทเนาะ
อืม
เออแบบมันเท
บอกไฟคือกายยืนอยู่นะฮะ อย่ามาทับ <laughs> มันจะใส่จ่าย
อันคือเสาเสาใหญ่เห็นทางช่างรถเฮ็ดพากันเฮ็ดน่ะ บ่ได้ใช้เดะตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นโลด <laughs> เพราะก็มันบ่ลมอากาศมันบ่สิเราก็บ่กล้าคือกันแหละ
คือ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 เฮาย่อเสานี่ผู้ผู้เทปูนก็ต่างหากกันเนาะ
บ่ได้
หรือว่าเฮาย่อแล้วก็
ย่อแล้วซะก่อนได้บ่ล่ะ
บ่มันต้องขึงก่อนวัดระดับเนาะ
เจ้า
วัดน้ำน้ำแม่นนี่แหละวัดน้ำเที่ยงแล้วว่าเที่ยงบ่นะ
มันมันต้องได้รีดคืนอีกเดะ เออ ต้องต้องได้รีดบ่แม่นว่าเราย่อขึ้นไปแล้วบ่แม่นว่าเราขุดพอกได้แหละเราย่อขึ้นไปแล้วเทแล้วได
เออ
<laughs>
อันอันอันดับแรกเขาอะมันต้องวัดน้ำเที่ยงแหละสำคัญแล้วก็วัดความ
เออ
ความความต่ำความสูงนี่เนาะ
พวกให้มันเชิงนั่นแหละเสาให้มันเชิงนั่นแหละ
เออ เออแม่นๆๆๆๆๆ
เออ เอารอสร้างมันมาก่อนเนาะตู้เนาะ เออ
ตู้คือตู้เพิ่นอยากได้ก่อนได้เพิ่นได้ก่อน
บ่พอเป็นเผาเนาะเพื่อน
ใจเย็นประตูเอ้ย
เออเพื่อนก็ได้อยู่พอมันคุดนอกแล้วนั่นน่ะ
เออ ใจเย็นเพิ่
โดยโดยโดย
นสิพาเฮ็ดหรอกประตู
โดย
เออคะแนนว่าบัดผู้ใดสาวโทสาวเอกน่ะประตูเฮ็ดแต่บ่อันน้ำนั่นน่ะ
เออ
น้ำหดน่ะไปเฮ็ดไปไป
เออยังขมิ้นบ่
เออน่าคิมินน่ะเออ
เออต้องไปเฮ็ดไว้มันลืมหมดนะฮะคือว่าดีใจจนลืมหมดเลย เออ
เอาไว้หดเสาแล้วเนาะ
เออ
หดเสาเนี่ยลุมเสานี่
แม่น้ำค่ำน้ำคูนด้วยน่ะ
อ่า คำคูณอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขกันเนาะ
เออ
ซุ่มเย็นแล้วล่ะบ่เนาะ
แม่น
อ่า
เอกขมิ้น เอเดอะขมิ้น เอกขมิ้นเหรอ
เลิกขมีดบ่
เออ
เออ มีงานเนาะมื้อนี้ก็ว่าล่ะ
โดยโดยโดย
มาพรบ่ได้ขึ้นมาบ่
มีมีงานบ้านเพิ่นเพิ่น เพิ่นขอขึ้นมา
อ๋องานงานแบบลองไปสิบ่
บ่งานบุญใหญ่บ้านเพิ่นแหละเพิ่นเอาเว้ยก็ว่าอยากไปเบิ่งบุญบั้งไฟสิได้พาเพิ่นไปเบิ่งบุญบั้งไฟ
อยู่ไสบ่เมืองไผน่ะ
อยู่หลักสามสิบห้า
อ๋ออยู่บ้านมาพรพู
อื้อสิได้ไปมื้อนี้บ่พ่อก็โทรหาเพิ่นคาเวียกเลยบ่ได้มา
เอ่อ
งานบุญเพิ่นเพิ่น บุญบ้านเพิ่นเพิ่นว่า ปะบ่ได้นะเพิ่นที่จริงว่าตั้งใจว่าสิมาหามาเฮ็ดซอยตู้โจ้ยนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นติดงาน งานบุญบั้งไฟ
เอ่อ
ว่าน่ะผู้เอาเว้ยน่ะบ่อยู่ในป่าดงบ่เคยเห็นบั้งไฟ บ่เคยเห็นบุญ
เอาอยู่ในบ้านนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่คือบ้านน้องสายฝนคือว่าสิเฮ็ดอยู่
ก็วันที่ยี่สิบเก้าพุ่น
ที่สิบเก้าของเดือนนี้เดือนหน้าสิจะมานี่
อืมเดือนนี่ยี่สิบเก้ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
เดือนฮะ
สิบเก้าสิฮอดนี่
แม่นบ่
แม่น
อ๋อนึกว่าสิบเก้าเดือนสิ้นเดือนนี้นะ
อืมบ่บ่ได้
อืมสิบเก้ามื้อมื้อนี้เนาะ
เก้าสิฮอด แม่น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 ื
อ มโดยโดยโดย
ก็พอดีพอดีแหละก็สิ ให้เบิ่งทางตู้จ้วยแห่บั้งไฟ เออ
เอาให้ให้ทางสร้างเพิ่นใกล้เกียมก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
พี่น้องเอ้ยพอดีว่าทางน้องเบยเพิ่นก็ยังบ่
เออ
สะดวกอยู่
แม่น
เดี๋ยวให้เพิ่นคุยธุระเพิ่นแล้วก่อนเดี๋ยวเฮาจึงสิเข้าไปโอ้ลมกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้พ้อโตเพิ่นอยู่เนาะมาฮอดเฮือนฮอดเฮือนน้องโจยยังบ่ทันพ้อโตเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเอายังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเท่านี้ก่อนติดตามในคลิปต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ